ทุจริตนะครับ ระดับนายสิบยังไม่พอครับ <laughs> ยังไม่พอครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็มีการเจออีกแล้วครับ เจอนะครับ พบทุจริตโกงสอบตำรวจสายอำนวยการอีกแล้วครับ ต้องบอกเลยครับว่างานนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องออกมานะครับทำให้อย่างชัดเจน เพราะเรื่องแบบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าวันนี้นะครับ แค่การสอบบรรจุเข้าเนี่ยยังมีการทุจริต ยังมีการเรียกเงิน ยังต้องมีการเสียเงินในการสอบเข้า แล้วถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยครับโอกาสที่จะไปทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยมันมีแน่นอนและมันมีเยอะด้วยเหตุผลเพราะอะไรครับ แน่นอนครับยอมจ่ายเงินเพื่อจะเข้าไปเพื่ออะไรครับ เพื่อจะไปกอบโกยในสายงานที่ตัวเองทำอยู่หรือเปล่านะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนนะครับต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับออกมานะครับปฏิบัติอย่างโปร่งใสและตรงไปตรงมานะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบตำรวจก็ได้แบบนี้แหละครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการทุจริตนะครับ มันต้องไม่มีตั้งแต่การสอบเข้านะครับถึงได้บอกว่าประชาชนทุกวันนี้ไม่ได้เชื่อมั่นเหตุผลเพราะการที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ใช่แค่มีความสามารถ มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ แต่ต้องมีเงินด้วยนะครับ อันนี้คือสำคัญเลยต้องมีเงิน เพราะถ้าไม่มีเงินไปจ่ายก็จะไม่สามารถเข้ามาเป็นตำรวจได้ จะให้เป็นแบบนี้แหละครับ แน่นอนครับ ใครที่จ่ายเงินเข้าไป แล้วพอเข้าไปได้เขาก็ต้องทุจริตเพื่อจะเอาเงินคืนอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะ อันนั้นนอกจากตำรวจนายสิบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งข่าวก็คือ พบทุจริตโกงสอบตำรวจสายอำนวยการ คาดอาจเป็นแก๊งเดียวกันกับโกงสอบนายสิบ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันนะครับผบ.ตร.เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง มอบผู้ช่วยผบ.ตร.เป็นหัวหน้าหลังพบการทุจริตการสอบข้าราชการตำรวจสายอำนวยการเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 65 ในหลายพื้นที่และอาจเป็นเครือข่ายเดียวกับนักธุรกิจการทุจริตนะครับการสอบเข้านักเรียนนายสิบพบชพ9รุ่นที่ 2 เมื่อต้นปีที่ผ่านมาต้องบอกเลยครับโอ้โหงานนี้นะครับเมื่อวันที่10เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 11 ธันวาคม 2565 พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบ.ตร.กล่าวถึงนะครับกรณีการทุจริตการสอบข้าราชการตำรวจว่าเรื่องนี้ตนเตรียมตั้งคณะกรรมการสอบนะครับตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยมีพลตำรวจโทนิรันดรนะครับเหลี่ยมศรีผู้ช่วยผบ.ตร.เป็นหัวหน้าคณะเพื่อให้สอบสวนเป็นต้นนะครับ เพื่อให้การสอบสวนเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับเป็นธรรมและโปร่งใสที่สุดพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าตนได้รับรายงานจากกองบัญชาการการศึกษาบชส.กรณีมีการร้องเรียนเรื่องทุจริตการสอบข้าราชการตำรวจสายอำนวยการเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ 2565 ที่ผ่านมา ว่าหลังจากสอบเสร็จสิ้นได้มีการแจ้งเบาะแสในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งทางบชส.นะครับไม่ได้นิ่งนอนใจได้เก็บรวบรวมข้อมูลประกอบการนะครับสืบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วนซึ่งกรณีโพยคำตอบพบว่ามีการเฉลยตรงกับปัญหาข้อสอบในหลายข้อแต่ในชั้นนี้กำลังตรวจสอบว่าถูกนำมาใช้ขณะเข้าสอบหรือเป็นการทำขึ้นภายหลังจากการสอบเสร็จสิ้นแล้วซึ่งทางบชส.ได้แต่งตั้งคณะทำงานและทำการสืบสวน ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนกรณีนะครับที่มีหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่าทุจริตการสอบเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจรุ่นที่2ของตำรวจภูธรภาค 9เมื่อเดือนมีนา 2565 นั้นเป็นคนละกรณีกับการสอบในสายอำนวยการเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 โดยครั้งนี้ผู้บังคับบัญชานะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการมอบหมายให้กองบัญชาการการศึกษาโดยพลตำรวจตรีประเสริฐสิริพันธ์นารัตน์นะครับรองผบชส.พันตำรวจเอกอุเทนนุ้ยพินรองผู้บังคับการนะครับอำนวยการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ปฏิบัติราชการนะครับกองการสอบสวนกองบัญชาการศึกษารองผบก.อก.ลลนรต.ปรก.กสบชส.นะครับได้ทำการนะครับสืบสวนและตรวจสอบจนพบการทุจริตเกิดขึ้นมีผู้กระทำความผิดประจักษ์พยานหลักฐานต่างๆตามที่ข่าวเสนอไปและได้ส่งมอบนะครับสำนวนการสืบสวนให้กับตำรวจภูธรภาค 9เพื่อดำเนินการต่อ โดยการนะครับโดยความคืบหน้าการทุจริตการสอบเข้ารับราชการนักเรียนนายสิบตำรวจรุ่นที่2ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 9นะครับ เหตุเกิดเมื่อเดือนมีนา 2565 และมีข้าราชการตำรวจที่อาจเกี่ยวข้องกับขบวนการในการทุจริตในการสอบดังกล่าวนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตรวจสอบความคืบหน้ากรณีดังกล่าวตำรวจภูธรภาค 9มีความคืบหน้าเพิ่มเติมดังนี้ 1. ได้ทำการคัดกรองและตัดสิทธิ์ผู้ทุจริตการสอบทั้งหมดรวม 73 คนออกจากขบวนการคัดเลือกแล้ว 2กรณีมีการตรวจพบนะครับการทุจริตในห้องสอบ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธร 9 ได้มีการร้องทุกข์ดำเนินคดีกับผู้เข้าสอบที่ปรากฏหลักฐานการทุจริตในการสอบพบพนักงานสอบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจเมืองสงขลาไว้แล้วขณะนี้คดีอยู่ในระหว่างการสอบสวน 3. ในส่วนของข้าราชการนะครับในส่วนของข้าราชการตำรวจยศนะครับร้อยตำรวจเอกหญิงที่มีการนำเสนอข่าวว่ามียอดเงินเข้าบัญชีจำนวนมากและอาจเกี่ยวข้องกับการทุจริตในการสอบนั้นตำรวจภูธรภาค 9ได้มีการนะครับแต่งตั้งนะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการนะครับสืบสวนข้อเท็จจริงกับร้อยตำรวจเอกหญิงดังกล่าวหากผลการสืบสวนข้อเท็จจริงได้ผลเป็นประการใดจะนำเรียนให้ทราบนะครับโดยเร็วต่อไป อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการดำเนินการทั้งสองกรณีเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพจึงได้มอบหมายให้พันตำรวจโทนิรันดร เหลี่ยมศรีผู้ช่วยผบ.ตร.เข้าไปรับผิดชอบและกำกับดูแลทั้งสองเหตุการณ์โดยได้เน้นย้ำและกำชับให้นะครับตรวจสอบคดีดังกล่าวอย่างตรงไปตรงมาและโปร่งใสเพื่อให้การสรรหานะครับบุคคลภายนอกที่จะเข้ามารับราชการตำรวจเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันซึ่งหากมีข้าราชการตำรวจรายใดเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการทุจริตการสอบดังกล่าวนะครับ ก็จะดำเนินการสอบสวนดำเนินคดีกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริตจนถึงที่สุดนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำความชัดเจนให้กับนะครับประชาชนสิ้นข้อสงสัยเพราะอะไรครับเพราะการที่เข้าไปสอบตำรวจตอนนี้นะครับในแง่ของประชาชนหรือคนที่มองมุมมองว่าในการสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ใช่แค่เก่งไม่ใช่มีฝีมือแต่ต้องมีเงินเพราะมีเงินที่จะไปซื้อมีเงินที่จะไปจ่ายเพื่อจะเข้าไปเป็นข้าราชการตำรวจเพื่อจะเข้าไปสอบผ่านในการเป็นข้าราชการตำรวจซึ่งแน่นอนครับถ้ามันเป็นแบบนี้การทุจริตเริ่มต้นตั้งแต่การสอบเข้าไปรับราชการตำรวจและเวลาที่เข้าไปรับราชการตำรวจจะไม่ส่งผลในการทำงานจะไม่ส่งผลเรื่องของการทุจริตได้ยังไงนี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนมองสิ่งที่ประชาชนกำลังดูอยู่นะครับและตำรวจสอบตำรวจผลสุดท้ายจะได้อะไรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ประชาชนไขข้อสงสัยและตั้งข้อสงสัยเอาไว้ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทำงานแบบชัดเจนโปร่งใสเอาคนที่ทุจริตนะครับออกมาลงโทษและคนที่คิดจะทุจริตตั้งแต่แรกก็ไม่สมควรจะเข้ามารับราชการตำรวจเพราะข้าราชการตำรวจเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเข้าไป ถ้าไม่ใช่คนดีแล้วเข้าไปเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะทุจริตในหน้าที่ โอกาสที่จะรับสินบน โอกาสที่จะทำความเสื่อมเสียให้กับประเทศนะครับ ความเสื่อมเสียให้กับสังคมเนี่ยเยอะแยะมากมาย ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ